สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าว พี พี News เหมือนเช่นเคยครอบคลุมพื้นที่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะมีประเด็นข่าวที่น่าสนใจกับโครงการดีๆที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโดยในเขตของอำเภอปราณบุรีณขณะนี้ทางด้านของโรงเรียนเมืองปราณบุรีและโรงเรียนปากน้ำปราณวิทยานะคะได้จัดโครงการอิ่มบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัดเยาวชนปฏิบัติธรรม แปดหมื่นสี่พัน คนค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่วัดสิทธิสังฆารามตำบลปราณบุรีดรกิติการเกษมสุขจรัสแสงผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองปราณบุรีพร้อมคณะครูอาจารย์จากโครงการอิ่มบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัดเยาวชนปฏิบัติธรรม แปดหมื่นสี่พัน คนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเข้าร่วมโครงการจำนวนแปดสิบห้าคนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสืบทอดพระพุทธศาสนาส่งเสริมการปฏิบัติธรรมบูชาเพื่อสนองคุณบิดามารดาครูอาจารย์และบรรพชนอีกทั้งเพื่อปลูกฝังกุศลธรรมในจิตใจของเยาวชนอันจะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นของสังคมสำหรับโครงการอิ่มบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัดเยาวชนปฏิบัติธรรม แปดหมื่นสี่พัน คนโรงเรียนเมืองปราณบุรีจัดขึ้นที่วัดหนองครามมีพระวิทยากรในการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องธรรมนันทนาการกฎแห่งกรรมเรารักในหลวงและการสวดมนต์ไหว้พระบริหารจิตเจริญปัญญาการปลูกฝังคุณธรรมความกตัญญูและลูกที่ดีของพ่อแม่
ความสุขสนุกที่เราหาได้ยาก
หาอย่าปิ้นปลาในครัวอย่าเป็นดอกบัวโรย อย่าเสี่ยงโพยเสี่ยงซี
ที่วัดนาห้วยตำบลปราณบุรีคณะครูอาจารย์นักเรียนโรงเรียนปากน้ำปราณวิทยาจากโครงการอิ่มบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าวัดเยาวชนปฏิบัติธรรม แปดหมื่นสี่พัน คนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเข้าร่วมโครงการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสืบทอดพระพุทธศาสนาส่งเสริมการปฏิบัติธรรมบูชาเพื่อสนองคุณบิดามารดาครูอาจารย์และบรรพชนอีกทั้งเพื่อปลูกฝังคุณธรรมในจิตใจของเยาวชนอันจะนำไปสู่ความสงบร่มเย็นของสังคมต่อไป
อิมินาสการเรนะ กราบ สุปฏิปันโนภควโต
ค่ะและนั่นก็คือโครงการดีๆที่จัดขึ้นในเขตของอำเภอปราณบุรีนะคะสำหรับเทศกาลเข้าพรรษาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของการแห่เทียนพรรษานะคะในเขตของอำเภอหัวหินก็ถือว่ามีสีสันทีเดียวค่ะซึ่งเทศบาลเมืองหัวหินได้จัดให้มีพิธีแห่เทียนพรรษานะคะในส่วนของตรงนี้เราจะไปชมภาพบรรยากาศจากการรายงานพิเศษจากคุณชลัญพัฒน์ค่ะ งานได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ค่ำวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาณสวนสาธารณะผลกิ่งเพชร อำเภอหัวหินจัดพิธีหล่อเทียนพรรษา เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวหัวหินตลอดจนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ร่วมกันหล่อเทียนพรรษา ถือเป็นประเพณีที่ดี ควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้ให้คงอยู่สืบไป โดยมีนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินพร้อมด้วยนางพานีพงษ์ไพบูลย์ภริยาและประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมาก ในการนี้ได้จัดให้มีการเสวนาธรรมจากพระครูสุพจน์ธรรมพานีเจ้าวาดวัดหนองพรานพุกและคณะสงฆ์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในพระพุทธศาสนาและเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
สัพพมานุภาเวสัพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธิพระวันตุรวยรวยเร็วรวยแรงรวยรวดเจริญรุ่งเรืองสุขภาพพลานามัยแข็งแรงบริกูด ใส่ลงยังบรรประณีตโอ้โหได้ความประทับใจดวงใจอันประณีตเกิดขึ้น ว่าเราท่านทั้งหลายได้มีส่วนแห่งการหล่อเทียนพรรษาถวายของความทิพย์เกิดขึ้น ก็คือตาทิพย์หูทิพย์ทิพย์โสตทิพย์จักษุ ขอให้เรา
เทศบาลเมืองหัวหินนะคะได้กำหนดจัดพิธีแห่เทียนจำนำพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ได้จัดให้มีกิจกรรมหล่อเทียนพรรษาและฟังพระธรรมเทศนาจากพระคุณเจ้าไปแล้วนะคะ ก็มีประชาชนเข้ามาร่วมงานจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะก็จะจัดให้มีพิธีแห่เทียนจำนำพรรษานะคะ ซึ่งจะนำไปที่ถวายที่วัดต่างๆในเขตอำเภอหัวหินค่ะ ในวันนี้นะคะก็มีประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก รวมทั้งจัดให้มีขบวนแห่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ
ต่อมาในช่วงเช้า สิบสี่ กรกฎาคม เป็นพิธีแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีคณะครูนักเรียน โรงเรียนในเขตอำเภอหัวหิน ประชาชนทั่วไป และนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้าร่วมงาน พร้อมรับชมการแสดงเพลงไทยลูกทุ่งและแดนเซอร์ของนักเรียน โรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศมาจากเวทีต่างๆมากมายโดยมีนายจิระพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอธิคุณบุตรยิ่ง นายสุวิทย์เหรียญรุ่งเรือง นางกุลธิดาเรียนเมฆ รองนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารเทศบาล และประชาชนทั่วไปร่วมรับชมด้วยความประทับใจ
เห็นใบหน้าเรา ใจ สะอื้น คิดยิ่ง มิวายเว้น ว่าง หันมองหน้าต่าง โอ้ใครหนอใครช่างทำให้ฟ้า ระกำช้ำจนร้องไห้
ต่อจากนั้นนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงานแห่เทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อย่างเป็นทางการ โดยมีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหินคณะครูอาจารย์โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินและในเขตอำเภอหัวหินรวมทั้งคณะกรรมการชุมชนประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากและยังจัดให้มีพิธีถวายเทียนพรรษาแก่วัดต่างๆในเขตอำเภอหัวหินจำนวน ยี่สิบ วัดประกอบด้วยวัดสะพานขี้เหล็กวัดเขาใหญ่อรุณบุญราช วัดพุทธชัยโยวัดเขาไกรลาศวัดราชายาตะนบรรพตสำนักสงฆ์ถ้ำเขาเต่าวัดเขาเต่าวัดเขาอิติสุขโตวัดไกลกังวลวัดบุษยบรรพตวัดเขาตะเกียบวัดสมอโพรงวัดเขาน้อยวัดเขาสนามชัยวัดหัวหินวัดบ่อฝ้ายวัดเขาลั่นทมวัดเพชรราวุธวัดหนองแกและวัดสุขสำราญ
วาจันโท ปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้วคณะนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ ลั่นฆ้องปล่อยขบวนแห่เทียนพรรษาอย่างเป็นทางการสำหรับงานประเพณีแห่เทียนพรรษานั้นไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนแต่ก็อยู่ในระหว่างก่อนวันเข้าพรรษาและในวันเข้าพรรษาซึ่งพี่น้องประชาชนในแต่ละชุมชนหรือในส่วนราชการก็จะรวบรวมปัจจัยต่างๆนำมาจัดทำเป็นต้นเทียนเพื่อถวายพระสงฆ์ไว้ใช้ในยามเข้าพรรษาซึ่งเกิดความร่วมมือร่วมใจของประชาชนสำหรับขบวนแห่เทียนพรรษาในครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ขบวนจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชนสถาบันการศึกษาและชุมชนในเขตของเทศบาลเมือง
อย่างไรก็ตามนะคะอยากจะขอเชิญชวนประชาชนและพุทธศาสนิกชนทั่วไปค่ะเข้าไปร่วมในพิธีเวียนเทียนณอุโบสถที่อยู่ใกล้วัดท่านนะคะรวมทั้งแห่เทียนพรรษาที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ระวีโรจน์ถ่ายภาพชรยภาพเทียนศรีธนาโชติรายงาน
ค่ะและนั่นก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ดีอีกอย่างหนึ่งทีเดียวนะคะและในขณะเดียวกันตามโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเขตของจังหวัดเพชรบุรีหรือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทางด้านคณะครูและนักเรียนก็ได้จัดให้มีพิธีแห่เทียนพรรษากันบรรยากาศแต่ละที่เป็นอย่างไรติดตามการ เกาะข่าวในครั้งนี้ได้จากทีมงานฝ่ายข่าวทุกอำเภอค่ะ โรงเรียนแก่นจันทร์วิทยาซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมวัยไปจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม คณะครูได้มีการนำนักเรียนร่วมแห่เทียนเข้าพรรษาและมีการนำต้นเทียนไปร่วมถวายเทียนที่วัดเนรัญชรารามพร้อมทั้งมีการถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมและผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุด้วยเพื่อใช้ในการจำพรรษาในช่วงเข้าพรรษานี้ซึ่งในส่วนของเด็กๆที่ร่วมพิธีต่างก็รู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานวันสำคัญของไทยและยังทำให้เข้าถึงวันสำคัญในวันเข้าพรรษานี้อีกด้วย
วันนี้ตัวแทนคณะครูแล้วก็นักเรียนจากโรงเรียนแก่นจันทร์วิทยาได้นำเทียนพรรษามาถวายวัด เนรัญชราราม ซึ่งประเพณีประเพณีนี้เป็นประเพณีเก่าแก่ของคนไทยนะคะ โรงเรียนแก่นจันทร์วิทยาก็ได้จัดทำขึ้นทุกปีเพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีไทยของเราทางด้านศาสนานี้ไว้ละค่ะ เพราะว่าการนำเทียนพรรษามาถวายวัดนะคะในสมัยก่อนเราใช้เทียนใช่ไหมคะ ถ้าเรานำเทียนมาถวายวัด พระสงฆ์ก็จะได้มีแสงสว่างในการ ท่องสวดพระธรรม สมัยนี้ยุคสมัยอาจจะเปลี่ยนไปนะคะ แต่เราก็ยังคงเดิม บางท่านอาจจะนำหลอดไฟนะคะ มาถวายวัด แต่เราโรงเรียนแก่นจันทร์วิทยาก็ยังสืบทอดประเพณีอันดีงาม เพื่อ ลูกหลานของเรา จะสืบทอดให้กับลูกหลานของเราด้วย เป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับเยาวชนรุ่นหลังนะคะ นำเทียนพรรษานำหลอดไฟนะคะ นำสิ่งจำเป็นต่างๆ มาถวายกับให้กับวัดเนรัญชราราม และในวันนี้นะคะ นอกจากวัดเนรัญชราราม เราก็ยังนำไปถวายวัดชะอำ แล้วก็วัดหนองแจงด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงธีรนันท์มั่นน้อย โรโรงเรียนแก่นจันทร์วิทยา วันนี้หนูและเพื่อนๆ ได้นำเทียนพรรษามาถวายให้ให้แก่วัดเนรัญ ซึ่งเป็น ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โรงเรียนของหนูได้นำเทียนพรรษามาถวายให้แก่พระสงฆ์ เพื่อพระสงฆ์จะได้นำไปไปใช้ในกิจของสงฆ์ อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม มา ช่วยกันสืบทอดประเพณีของไทยให้คงอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
ส่วนที่วัดชะอำคีรีคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านชะอำได้นำต้นเทียนพรรษาไปถวายเพื่อสืบทอดพิธีที่สำคัญในวันเข้าพรรษาเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการทำความสะอาดด้วย ด้านของโรงเรียนชะอำคุณหญิงเนื่องบุรีคณะครูโรงเรียน พร้อมด้วยนักเรียนในระดับชั้นต่างๆได้ร่วมกันตกแต่งต้นเทียนพรรษาอย่างสวยงามก่อนจะจัดขบวนแห่เพื่อนำไปถวายที่วัดชะอำคีรีเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้จำวัดในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษาซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีที่ดีงามของพุทธศาสนิกชนแล้วยังเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่ทำให้นักเรียนได้เห็นถึงวันสำคัญดังกล่าวด้วย นางณนุมนกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางคณะผู้บริหารสมาชิกสภานำเหล่าข้าราชการในสังกัดพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นนักเรียนจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โค้งข่อยจัดพิธีแห่เทียนจำนำพรรษารอบอุโบสถวัดเขื่อนเพชรโค้งข่อย จากนั้นได้ร่วมกันถวายเทียนจำนำพรรษาแก่พระครูวัชรินทร์ทคีราลักษณ์หรือหลวงพ่อเปียกเจ้าวาดวัดเขื่อนเพชรโค้งข่อยซึ่งเป็นประเพณีที่กระทำกันเมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระภิกษุจะต้องอยู่ประจำวัดตลอดสามเดือนมาตั้งแต่โบราณกาลการจัดพิธีแห่เทียนพรรษาเทศบาลตำบลท่ายางได้จัดขึ้นเป็นประจำของทุกปีที่บริเวณวัดต่างๆในเขตเทศบาลและนอกเหนือจากการแห่และถวายเทียนแล้วยังได้มอบให้กองการศึกษาจัดเตรียมภัตตาหารเพื่อถวายพระเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ภายในวัดอีกด้วยทั้งนี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างจริยธรรมให้กับพนักงานเจ้าหน้าที่รวมไปถึงผู้เข้าร่วมอีกด้วย นายกันนางบุญเยี่ยมปราณปรีชากุลเจ้าของโรงเรียนชินกุลวิทยาและนางสาวธัญกรปราณปรีชากุลผู้รับใบอนุญาตพร้อมคณะครูอาจารย์จากกิจกรรมแห่เทียนและถวายเทียนพรรษาพระอาบน้ำฝนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียงสำหรับการจัดกิจกรรมการแห่เทียนและถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนของโรงเรียนชินกุลวิทยาจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อนักเรียนได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาและร่วมทำความดีถวายพ่อหลวงโดยมีขบวนแห่จากมูลนิธิผ่านสี่แยกปราณบุรีและมาสิ้นสุดที่โรงเรียนชินุกูลซึ่งคณะครูนักเรียนทุกคนพร้อมใจสวมใส่ชุดไทยเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทย